They keep going away. The Dragon Buddy in the lead. Here comes Chomyong on the outside portion of the track with Espresso finding.
มาออกแล้ว ขณะนี้ บัดดี้กอรี่เป็นตัวนำดากอนบัดดี้เป็นตัวที่สองลีลาวดีที่สาม โฉมยงที่สี่ แบ็กบูเลตที่ห้าต่อไปเป็นใจต้องมี เอ็กเพรสโซ ขณะที่บัดดี้กอรี่เป็นตัวนำดากอนบัดดี้เป็นตัวที่สองโฉมยงที่สาม เอ็กเพรสโซที่สี่แบ็กบูเลตที่ห้าต่อไปเป็นลีลาวดีสาวไฮคาใจต้องมี ที่โค้งไปสามบัดดี้กอรี่เป็นตัวนำดากอนบัดดี้เป็นตัวที่สองเอสเปรสโซที่สาม โฉมยงที่สี่แบ็กบูเลตที่ห้าต่อไปเป็นลีลาวดี สาวไฮคาใจต้องมี บินออฟอียิปต์ที่โค้งไปสองออกทางตรง บัดดี้กอรี่เป็นตัวนำดากอนบัดดี้เริ่มแรงมาทางนอก เอ็กเพรสโซเป็นตัวที่สามโฉมยงที่สี่ ขณะที่บัดดี้กอรี่เป็นตัวนำ บัดดี้กอรี่เป็นตัวนำดากอนบัดดี้เริ่มแรงมาทางนอกเป็นตัวนำโฉมยงเริ่มแรงมาทางนอกตัวหนึ่ง เอ็กเพรสโซเริ่มแรงมาทางในตัวหนึ่งขณะที่โฉมยงเป็นตัวนำ ขณะที่โฉมยงเป็นตัวนำเอ็กเพรสโซเป็นตัวที่สองดากอนบัดดี้ที่สาม
They're off in Division 4, race number 5, 1,300 meters to cover. Quickest out of the gates from barrel number 3 is number 4, Buddy Glory. Second position, 2 lengths back comes number 2, Dragon Buddy, one of the favorites. On the outside comes Chomyong for Sengrung. Running wide at the moment is number 9, Espresso, in front of number 6, Putita. They are reaching the end of the back stretch and turning left right now. It is Buddy Glory who is in the lead, 2 lengths in front of, 3 lengths in front of number 2, Dragon Buddy. Number 9, Espresso follows in front of number 7, Chomyong. Black Bullet is next in front of number 5, Lila Wadi. Sao High Class is a bit struggling at the moment, 2 lengths back in front of number 12, Chai Tongmi. With the Yellow Star still stuck in her gate. She just got out of the gate now. They are entering the final stretch now with 400 meters left to go. It is Buddy Glory who controls the race, but here comes Dragon Buddy on the outside for Tinapat. Espresso is also being launched by Asawen, who is looking for double today against well. And here comes Chomyong on the outside for Sangrung. Black Bullet is also not giving up. They keep going away. The Dragon Buddy in the lead. Here comes Chomyong on the outside portion of the track with Espresso finding an opening against the rail. It is Chomyong who wins Division 4 for Sangrung, beats home and number 9 Espresso. Number 2 Dragon Buddy is next in front of number 4 Buddy Glory.
มาออกแล้ว ขณะนี้ บัดดี้กอรี่เป็นตัวนำดากอนบัดดี้เป็นตัวที่สองลีลาวดีที่สาม โฉมยงที่ 4แบ็กบูเลตที่ 5 ต่อไปเป็นใจต้องมี เอ็กเพรสโซ ขณะที่บัดดี้กอรี่เป็นตัวนำดากอนบัดดี้เป็นตัวที่ 2โฉมยงที่ 3เอ็กเพรสโซที่ 4แบ็กบูเลตที่ 5 ต่อไปเป็นลีลาวดี สาวไฮคาใจต้องมี ที่โค้งไป 3บัดดี้กอรี่เป็นตัวนำดากอนบัดดี้เป็นตัวที่ 2เอ็กเพรสโซที่ 3โฉมยงที่ 4แบ็กบูเลตที่ 5 ต่อไปเป็นลีลาวดี สาวไฮคาใจต้องมี บินออฟอียิปต์ที่โค้งไป 2 ออกทางตรง บัดดี้กอรี่เป็นตัวนำดากอนบัดดี้เริ่มแรงมาทางนอก เอ็กเพรสโซเป็นตัวที่ 3โฉมยงที่ 4 ขณะที่บัดดี้กอรี่เป็นตัวนำ บัดดี้กอรี่เป็นตัวนำดากอนบัดดี้เริ่มแรงมาทางนอกเป็นตัวนำโฉมยงเริ่มแรงมาทางนอกตัวหนึ่ง เอ็กเพรสโซเริ่มแรงมาทางในตัวหนึ่งขณะที่โฉมยงเป็นตัวนำ ขณะที่โฉมยงเป็นตัวนำเอ็กเพรสโซเป็นตัวที่ 2ดากอนบัดดี้ที่ 3